ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวมุกดาวรรณ ชัยโยธา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตรบัณฑิต สาขาการเมืองการปกครอง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติด้านการรับราชการ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยา อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนนาวังวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอำนาจเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สิบ ปี เจ็ด เดือน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงตามตารางสอน สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม สามสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีส่วนในการจัดทำหลักสูตรการเรียน ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน ได้จัดทำโครงสร้างและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนรายบุคคล เอาใจใส่ และส่งเสริมผู้เรียนตามความสามารถของผู้เรียน และได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ได้มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยรักษาความสะอาดของห้องเรียน สร้างบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ได้มีการเยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง มีการคัดกรองนักเรียนในชั้นเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan และได้ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อนำมาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง และหลักสูตรเชิงปฏิบัติการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่ได้รับมอบหมาย รวมไปถึงการเรียนรู้ด้วยตนเอง การอบรมออนไลน์ และนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมจัดการเรียนรู้ส่งผลต่อผู้เรียน การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม พัฒนาสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในวิชาชีพอยู่เสมอ และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครู buddy teacher และครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และครูต่างกลุ่มสาระที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน ในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยร่วมแสดงบทบาทในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์และภารกิจร่วมกัน ซึ่งได้รับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยน ปัญหา อุปสรรค รวมถึงความสำเร็จของแต่ละคน และได้นำแนวทางการแก้ปัญหานั้นมาปรับใช้ตามบริบทของนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน ประเด็นท้าทาย เรื่อง พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน โรงเรียนอำนาจเจริญ พบว่า นักเรียนขาดทักษะในการคิดวิเคราะห์ และไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้ที่ได้จากการเรียน นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ประกอบกับในยุคโลกาภิวัตน์ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย ซึ่งมีทั้งข้อมูลที่เป็นจริงและเป็นเท็จ ส่งผลทำให้นักเรียนอาจเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ ดังนั้น ทักษะการคิดวิเคราะห์จึงเป็นทักษะสำคัญที่ควรส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้หรือสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับตนเองและสังคมได้อย่างเหมาะสม วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรและวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ศึกษาสภาพความเป็นจริงของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพื่อวิเคราะห์ผู้เรียนเกี่ยวกับความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ความสามารถในการตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ขั้นตอนที่สอง ศึกษารูปแบบ ออกแบบ และสร้างรูปแบบการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านการคิดวิเคราะห์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับการใช้ใบกิจกรรมและเทคนิคการจัดชั้นเรียน เพื่อจัดการเรียนรู้เชิงรุก ขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบความถูกต้อง ปรับปรุง และนำไปใช้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี มาช่วยในการตรวจสอบและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน โดยมี Buddy Teacher และผู้เชี่ยวชาญในสถานศึกษา ให้คำแนะนำ ตรวจสอบความถูกต้องของแผนการจัดการเรียนรู้ ในกระบวนการและขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน ตลอดจนการวัดและประเมินผลนักเรียน พร้อมทั้งเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไข ตาม Listen Study สาม ขั้นตอน Plan Do See ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาสังคมศึกษา หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละแปดสิบ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบคุณค่ะ